อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ในหัว ในแต่ละวันของชีวิตเราอาจใช้เวลาอยู่ในหัวของตัวเองมากกว่าการอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า เราคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วคิดถึงอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงวงเวียนอยู่กับความกังวล ความเสียใจความหวังและความกลัวโดยไม่รู้ตัวนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอยู่ในหัว การอยู่ในหัวคือการหลงเข้าไปในกระแสของความคิดอย่างไม่รู้ตัว เราไม่ได้มีสติรับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือเคยเกิดขึ้นแล้ว ในทางตรงกันข้าม การอยู่กับปัจจุบัน คือการหันกลับมาอยู่กับลมหายใจ กับการรับรู้ร่างกายกับเสียงที่ได้ยินสิ่งที่เห็นและอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอย่างไม่ตัดสิน เป็นการตื่นรู้อยู่กับความจริงในขณะนั้นโดยไม่ให้ความคิดพาไปไกลจนลืม ตรงนี้และตอนนี้ ความแตกต่างของอยู่กับปัจจุบันกับอยู่ในหัว อยู่กับปัจจุบันคือการมีสติเช่นกำลังกินข้าว ก็รู้ว่ากำลังกินรับรู้รสกลิ่นสัมผัสไม่รีบเร่งไม่ฟุ้งซ่าน อยู่ในหัวคือกำลังกินข้าวแต่ใจไปคิดเรื่องงานเมื่อวาน หรือกังวลเรื่องพรุ่งนี้จนไม่ได้รู้รสอาหารตรงหน้าเลย เราอาจใช้ชีวิตอยู่ในหัวโดยไม่รู้ตัวจนหลายครั้งพลาดความงามเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันพลาดโอกาสได้สัมผัสความสงบ และความอิ่มเอมใจที่มาจากความเรียบง่ายเช่น เสียงนกร้องตอนเช้าลมหายใจอุ่นๆหรือแสงแดดอ่อนที่ลอดผ่านหน้าต่าง ทำไมเราจึงควรอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือความจริงเดียวที่เรามี อดีตเป็นความทรงจำอนาคตเป็นจินตนาการ แต่สิ่งที่เราสัมผัสและเปลี่ยนแปลงได้จริงคือขณะนี้ เพราะปัจจุบันคือที่มาของความสงบ ความทุกข์ส่วนใหญ่มาจากการคิดซ้ำในสิ่งที่แก้ไม่ได้หรือกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิด ถ้าเราฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน เราจะพบความเบาสบายในใจ เพราะความเข้าใจตนเองเกิดขึ้นในปัจจุบัน เราเรียนรู้ตนเองจากการสังเกตอย่างมีสติไม่ใช่จากการคิดวนๆอยู่ในหัว วิธีฝึกอยู่กับปัจจุบัน หายใจอย่างรู้ตัว หายใจเข้ารู้ว่าเข้าหายใจออกรู้ว่าออก ลมหายใจเป็นเหมือนสมอที่ทำให้ใจเราไม่ล่องลอยไปไกล ทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติ เดินก็รู้ว่ากำลังเดินล้างจานก็รู้ว่าล้างจานไม่ปล่อยใจให้ไปคิดเรื่องอื่น ยอมรับความรู้สึกโดยไม่ผลักไส ถ้ารู้สึกโกรธเศร้าเหงาให้รู้ว่าเกิดอารมณ์นี้ขึ้นแล้ว ดูมันโดยไม่ต้องไปตัดสินหรือหนี ลดเวลาการวนคิด สังเกตใจตัวเองว่ากำลังคิดมากไปไหม และค่อยๆดึงกลับมาสู่สิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า หัวคือเครื่องมือไม่ใช่ที่อยู่ของจิตใจ ความคิดมีประโยชน์ถ้าใช้ให้ถูกแต่ถ้าใจเราพักอยู่ในหัวตลอดเวลา เราจะเหนื่อยล้าและห่างจากความสงบ อยู่กับปัจจุบันจึงเป็นการกลับบ้านของใจ เป็นการตั้งรกรากในสิ่งที่แท้จริง และเรียนรู้ที่จะมีชีวิต ในแต่ละวันอย่างมีคุณภาพไม่ใช่แค่มีชีวิตอยู่ เมื่อใจเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะพบว่าความสุขไม่ต้องคิดถึงแต่มันจะเกิดขึ้นเอง มีใครเคยรู้สึกไหมว่า แม้เราจะนั่งอยู่ตรงนี้แต่ใจเรากลับไปอยู่ที่อื่น บางครั้งร่างกายอยู่ในห้องแต่ใจกลับไปที่เรื่องผิดพลาดเมื่อวาน บางครั้งกำลังเดินอยู่ริมแม่น้ำที่เงียบสงบแต่กลับวุ่นวายกับคำพูดของคนอื่นที่ยังฝังใจ บางครั้งเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาดีๆกับคนที่รักแต่ใจกลับคิดถึงเรื่องงานพรุ่งนี้อย่างไม่รู้ตัว นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าอยู่ในหัว ไม่ใช่อยู่กับปัจจุบัน ใจเราชอบคิดเพราะมันเคยชิน ใจมนุษย์มีธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือชอบสร้างเรื่องราวชอบวิเคราะห์คาดเดา ระลึกนึกถึงอดีตและจินตนาการถึงอนาคตมันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ฉลาด แต่ในความฉลาดนั้นหากขาดสติมันก็กลายเป็นเครื่องมือของความทุกข์ ความคิดคือสิ่งที่มีพลังแต่ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันก็กลืน เราเข้าไปอยู่ในโลกสมมติที่สร้างขึ้นในหัวได้ง่ายๆเราคิดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาหาคำตอบที่ไม่มีจริง เราจินตนาการถึงปัญหาที่อาจไม่เกิด เราตัดสินตนเองและผู้อื่นซ้ำๆจนใจเราเหนื่อยล้า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแม้ขณะเรานั่งนิ่งๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะใจเราไม่ได้หยุดตามร่างกายใจยังวิ่งวนวุ่นวายอยู่ในหัวตลอดเวลา ปัจจุบันไม่ใช่แค่ตอนนี้แต่คือพื้นที่แห่งความเป็นจริง คำว่าอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงแค่การอยู่ในขณะนี้แบบผิวเผิน แต่มันหมายถึงการมีสติรับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างไม่ตัดสินไม่ผลักไส และไม่หลงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน เช่นเมื่อความเศร้ามาเราอยู่กับมันไม่ใช่คิดว่าทำไมฉันยังเศร้าอยู่ เมื่อโกรธขึ้นมาเรารู้ว่าโกรธไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดพาเราไปไกลจนกลายเป็นการกระทำที่เราเสียใจทีหลัง อยู่กับปัจจุบันจึงไม่ใช่เรื่องลอยๆหรือยากเย็นแต่คือการมีใจที่อ่อนโยนกับตนเองรับรู้ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า โดยไม่เอาตัวเองไปวงเวียนอยู่ในเรื่องที่คิดขึ้นมาเอง วิธีอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง หายใจอย่างรู้ตัว ลมหายใจคือของขวัญที่เราได้รับอยู่เสมอ และเป็นสะพานที่เชื่อมเรากลับมาสู่ปัจจุบัน หายใจเข้าลึกๆอย่างรู้ตัวหายใจออกอย่างอ่อนโยนไม่เร่งรัด แค่ทำเช่นนี้ใจก็เริ่มสงบลงได้โดยไม่ต้องคิดอะไรเพิ่ม ทำสิ่งต่างๆด้วยความใส่ใจ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษแต่ให้ทำสิ่งธรรมดาอย่างมีสติ เดินก็รู้ว่าเดินล้างจานก็รู้ว่าได้สัมผัสน้ำเย็นๆเสียงน้ำไหลกลิ่นสบู่เบาๆทุกอย่างกลายเป็นพื้นที่ฝึกใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เฝ้าดูความคิดไม่ใช่ด่วนเชื่อมัน เมื่อความคิดเกิดขึ้นไม่ต้องรีบต่อต้านหรือรีบเชื่อตาม แค่รู้ว่านี่คือความคิดแล้วปล่อยมันไปเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เราไม่ใช่ความคิดนั้นเราแค่ผู้เฝ้าดู ให้อภัยตัวเองเมื่อลืม อย่าด่าว่าตัวเองที่ใจยังหลงไปคิดอีก จงอ่อนโยนและค่อยๆดึงใจกลับมาใหม่ การฝึกใจคือการเดินไม่ใช่การแข่งขัน ผลลัพธ์ของการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราฝึกใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นความสุขเล็กๆที่เคยมองข้าม เสียงนกร้องตอนเช้า แสงแดดลอดผ่านผ้าม่าน มืออุ่นๆของคนที่เรารัก หรือแม้แต่ลมหายใจของเราเองในวันที่เหนื่อยล้า ใจเราจะเบาขึ้นเพราะไม่ต้องแบกอดีตและไม่ต้องวิ่งไล่อนาคต เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่มากกว่าแค่คิดจะอยู่ และจะพบว่าชีวิตจริงๆนั้นไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่มีใจที่อยู่กับมันได้ก็เพียงพอแล้ว ชีวิตของเราไม่ได้วัดจากว่าเราคิดอะไรได้มากแค่ไหน แต่เรารู้จักกลับมาอยู่กับตรงนี้ได้บ่อยแค่ไหนต่างหาก เพราะตรงนี้คือที่เดียวที่ชีวิตกำลังเกิดขึ้นจริงๆ อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่ในหัว คือการใช้ชีวิตอย่างมีหัวใจที่รู้เท่าทัน ไม่ใช่หัวใจที่ไหลไปตามความคิด คือการฝึกฝนที่อ่อนโยนไม่รีบร้อน คือหนทางกลับบ้านของใจ คือความสงบที่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล เพราะมันอยู่ตรงนี้เสมอ เมื่อใจหลงอยู่ในหัวชีวิตก็หลงทาง ลองสังเกตตัวเองเงียบๆสักครู่ มีบ้างไหมที่เรารู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายทั้งที่ภายนอกก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงอะไร บางวันไม่มีใครว่าร้ายไม่มีปัญหาใหญ่แต่มันกลับรู้สึกไม่สบายใจ ทั้งที่สิ่งรอบตัวเงียบสงบแต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียง เต็มไปด้วยคำถามซ้ำๆ เต็มไปด้วยความคิดวงเวียน คำถามก็คือใครกันแน่ที่ทำให้เราเหนื่อย คำตอบคือใจของเราเองที่ยังหลงอยู่ในหัว ความคิดเป็นทั้งมิตรและกับดัก ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่เมื่อใจเราไปยึดความคิดทุกอย่างเป็นจริงไปหมดมันก็กลายเป็นกับดัก เราคิดว่าเขาไม่รักเราแล้วแน่ๆ แล้วก็เศร้า เราคิดว่าอนาคตเราคงลำบาก แล้วก็เครียด เราคิดว่าฉันไม่ดีพอแล้วก็รู้สึกผิดไปทั้งวัน ทั้งที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลย เราแค่คิด แต่เพราะเราเชื่อในความคิดนั้นโดยไม่มีสติ ใจเราก็เลยทุกข์เหนื่อยและหลงทาง อยู่ในหัวไม่ใช่แค่คิดมากแต่คือหลงไปอยู่ในความคิด คนเราคิดได้คิดเป็นคิดอย่างมีเหตุผลเป็นเรื่องดี แต่ปัญหาคือเมื่อเราคิดแล้วใจหลงเข้าไปในความคิดนั้นโดยไม่รู้ตัว นั่นคือจุดที่เราไม่ใช่ผู้ใช้ความคิดอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นเหยื่อของความคิด เหมือนคนที่หลงป่าแล้วเชื่อทุกทางที่เห็น เดินไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าใจตนเองไปไกลจากทางออกแล้ว อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่หมายถึงไม่คิด แต่หมายถึงคิดแล้วรู้ว่าเรากำลังคิด รู้ว่านี่คือภาพในหัวไม่ใช่ความจริงทั้งหมด รู้ว่านี่คือความกลัวของใจไม่ใช่เหตุการณ์จริงตรงหน้า รู้ว่านี่คืออดีตที่ผ่านไปแล้ว ไม่ใช่ตอนนี้ที่กำลังหายใจอยู่ เมื่อเรารู้เราจะไม่หลง เมื่อไม่หลงใจก็ไม่ทุกข์เกินจำเป็น ชีวิตที่กลับมาหาปัจจุบันคือชีวิตที่กลับมามีทิศทาง หลายคนใช้เวลาเป็นสิบปีเพื่อเดินทางไกลออกไปนอกตัวเอง ไปตามหาความสำเร็จไปตามหาความรักไปตามหาความสุข สุดท้ายกลับมาค้นพบว่า สิ่งที่ตนตามหานั้นไม่เคยอยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในใจที่เงียบสงบนัก ขณะนี้ ขณะเดียวที่ไม่หลอกเราคือ ขณะปัจจุบัน เราจะเห็นใจตัวเองชัดขึ้น เราจะได้ยินเสียงภายในที่แท้จริง เราไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ไม่ต้องไปไกล แค่กลับมาอยู่กับตรงนี้ให้ได้ วิธีสังเกตว่าเราอยู่ในหัวหรืออยู่กับปัจจุบัน ถ้าใจเรารู้สึกหนักมักเป็นเพราะเรากำลังคิดมากไป ถ้าเราฟังใครสักคนแต่ใจคิดเรื่องอื่นอยู่แสดงว่าเรายังไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆ ถ้ารู้สึกไม่มีความสุขทั้งที่ไม่มีปัญหาแสดงว่าใจอาจกำลังหลงไปอยู่ในหัวแล้ว ลองหยุดหายใจเข้าช้าๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ใจเราอยู่ที่ไหน หลงในหัวหนึ่งนาทีอาจหลงชีวิตไปทั้งวัน การฝึกใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แต่มันต้องอาศัยความอ่อนโยนและความใส่ใจ เหมือนการดึงเพื่อนรักกลับบ้านไม่ใช่การบังคับ เราไม่ต้องเลิกคิด แต่เราต้องรู้ตัวเวลาคิด เราต้องเลือกว่าจะใช้ความคิดหรือปล่อยให้ความคิดใช้เรา เพราะสุดท้าย ชีวิตที่มีคุณภาพไม่ได้วัดจากจำนวนความคิด แต่วัดจากความสามารถในการรู้เท่าทันความคิดและอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง ได้ และสิ่งที่เป็นจริงที่สุดก็คือปัจจุบันนี้เอง ฝึกอย่างไรให้ใจไม่หลุดกลับไปอยู่ในหัว ทุกครั้งที่เราพยายามจะอยู่กับปัจจุบัน ใจเหมือนเด็กที่ยังซน ยังอยากวิ่งเล่นอยู่ในความคิดวนไปวนมาไม่หยุดนิ่ง นี่เป็นเรื่องธรรมดาและเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ตลอดเวลาโดยไม่มีความคิดวงเวียนเลย แต่สิ่งสำคัญคือเราจะรู้เท่าทันเมื่อตัวเองหลุดไปในหัว และดึงใจกลับมาอย่างอ่อนโยนได้อย่างไร สังเกตใจด้วยความเมตตาไม่ตัดสิน เวลาที่รู้สึกใจล่องลอยไปความคิดวนซ้ำๆอย่าด่าใจตัวเองว่าใจไม่ดี ใจไม่เอาไหน แต่ให้สังเกตใจว่าตอนนี้ใจเรากำลังเป็นแบบนี้ ใช้ความเมตตาต่อใจตัวเองเหมือนเพื่อนรักที่กำลังเหนื่อย การไม่ตัดสินนี้ช่วยให้ใจเปิดรับความจริงไม่ปฏิเสธ และไม่สร้างความทุกข์ซ้อนขึ้นมา หายใจเข้าลึกๆเพื่อเป็นสมอใจ ลมหายใจเปรียบเหมือนสมอที่คอยยึดเราให้อยู่กับปัจจุบัน เวลารู้สึกใจหลุดให้หยุดสักครู่หายใจเข้าลึกๆช้าๆสักสามครั้ง และรู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าสู่ปอดและออกจากร่างกาย การฝึกนี้ช่วยทำให้ใจหยุดวิ่งและกลับมาอยู่ตรงนี้ ใช้ประสาทสัมผัสเป็นเครื่องช่วย การโฟกัสที่สิ่งที่เห็นได้ยิน หรือสัมผัสตรงหน้าเป็นทางและพาใจกลับสู่ปัจจุบัน เช่น ฟังเสียงนกร้องเสียงลมพัด มองแสงแดดหรือสีของใบไม้ สัมผัสน้ำเย็นบนมือ สัมผัสสิ่งเหล่านี้อย่างตั้งใจเพื่อให้ใจได้หยุดคิดวนและมีที่พักที่เรียบง่ายในปัจจุบัน ฝึกทำกิจวัตรประจำวันอย่างมีสติ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเท่านั้น กิจกรรมเล็กๆอย่างการล้างจานทำความสะอาดบ้าน หรือเดินเล่นก็เป็นสนามฝึกใจได้ ให้ตั้งใจทำสิ่งนั้นๆ โดยไม่คิดถึงเรื่องอื่น เช่นขณะล้างจานรู้ว่ามือนี้กำลังสัมผัสน้ำกลิ่นสบู่เสียงน้ำไหล ไม่ปล่อยใจลอยไปคิดเรื่องงานหรือเรื่องวุ่นวายอื่น ฝึกสังเกตความคิดเป็นแค่ภาพในหัว ลองนึกภาพความคิดเป็นเมฆลอยอยู่บนฟ้า เราไม่ต้องจับต้องแก้หรือกังวลกับเมฆเหล่านั้น แค่ปล่อยให้เมฆลอยผ่านไป แล้วหันกลับมาดูท้องฟ้าใสกว้างขวางของใจเราแทน การฝึกนี้ช่วยให้ใจไม่จมอยู่ในความคิดแต่กลายเป็นผู้สังเกตอย่างสงบ ให้เวลาว่างกับตัวเอง พักใจทุกวัน เราต้องมีเวลาที่ไม่เร่งรีบ เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่อยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นช่วงก่อนนอนช่วงเช้าตื่น หรือช่วงพักกลางวัน แค่ ห้าถึงสิบ นาทีหยุดพักใจอย่างจริงจัง เวลานี้จะช่วยเติมพลังใจ และทำให้เราฝึกอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น ใช้ประโยชน์จากความไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อใจหลุดไปก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องโกรธตัวเอง แต่ให้คิดว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การฝึกใจคือการเดินทางที่ไม่ได้ตรงเส้นตลอดเวลา ยิ่งเรารู้จักความไม่สมบูรณ์แบบนี้มากเท่าไรเราจะยิ่งอ่อนโยน และรักตัวเองได้มากขึ้น การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เรื่องของความพยายามอย่างหักโหมแต่เป็นเรื่องของการรู้เท่าทันใจด้วยความเมตตา เมื่อใจหลุดไปในหัวเราเพียงแค่สังเกตและกลับมาอย่างอ่อนโยน โดยใช้ลมหายใจประสาทสัมผัสและความใส่ใจในสิ่งที่กำลังทำ นี่คือหนทางที่จะช่วยให้เราหลีกหนีจากความวุ่นวายในความคิด และนำใจกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตในขณะนี้อย่างแท้จริง